ก็สวัสดีครับทีมงานครับ พอดีไปซื้อโคมไฟมาเนาะ ก็เลยให้ โค้ดเขามาติดตั้งให้ครับ โคมไฟ โอ้มีชนวนนะชนวน ราคาจักบาทโคมไฟนี่
25 บาท
25 บาท มาเบิ่งครับโคมไฟ25 บาทมันสิขึ้นประมาณใดเบิ่งเด้อทีมงานเด้อ
เบิ่งมันสิขึ้นไปไกลท่านไหม
มันสิขึ้นบ่มันสิขึ้นบ่ท่อนแหละมันสิขึ้นบ่
มันจะไหม
<laughs> สิขึ้นหรือสิไหม้ต้องเบิ่งกันครับทีมงาน มันจะเป็นเกียร์โคมเฮานี่แหละครับทีมงานนี่แต่ว่ามันอาจสิกระด้างกว่าเกียร์สมัยแต่กี้นะ แต่นี่มันสิ
สมัยตะกี้มันจะต่อเอาเอง
สมัยแต่กี้มันสิเป็นโคมต่อเองครับตัวนี้เขาสิเป็นโคมร้านค้านะครับนี่25 บาทนะเบิ่งราคา25 บาทมันสิขึ้นปานใดเบิ่งเด้อ
ตะกี้เฮ็ด
เราชนวนไปไหนเนี่ยชนวน
มันเป็นหยัง
คล้ายๆเทียน
คล้ายๆเป็นคล้ายๆผ้าอาบเทียนครับทีมงาน
คล้ายอำเทียน
อาบขี้ผึ้งไหมคล้ายๆผ้าอาบขี้ผึ้งไหม โอเคแล้ว sorry survey เบิ่งเดี๋ยวเขาสิให้เขาจุดให้เด้อ
สมัยตะกี้มันจะโซล่า
ตะกี้มันจะ
ตะกี้สมัยตะกี้ไม่ใช่โซล่าครับ
ผ้าเหลืองแล้วใส่แล้วก็มาขึ้นไปใกล้เลย
ผ้าเหลือง
เอ้ยน้ำมันกัด น้ำมันกัดบ่
หัวบ่ บ่หัวเว้ย
แต่เป็นตะกี้กับประมาณ3แผ่นเนาะ3แผ่นอันนี้เป็นตูดบะเฟืองครับ
อากระโพก
โอ้ตูดกระปีบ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 
ตุกกระปีดตุกกระปีดบักเพื่อนกินน่ะ
ตูดกระปีบเนาะตูดบะเฟืองเห็นยาก
ตุกมันตุกตะเป๊ะมันจังนี่
โอเคครับมาเบิ่งกันมันสิขึ้นบ่ขึ้น
นี่ตุกกับ
โอเคครับเราเริ่มการจุดแล้วเริ่มการจุดแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานเขาลองจุดเบิ่ง
ไฟกับไฟลอย ไฟบ่ติดสมัย
เต็มเลยจ้ะ
ไฟลอยบ่เอาไฟบ่ลอยเบิ่ง
บ่ มัน
ไฟลอยไฟลอย
ตัวสองครั้งเลยมันจะได้ขึ้นเร็ว
คือบ่ติด
เอาสิเบิ่งครับว่ามันสิขึ้นบ่มันสิขึ้นคือจั่งเขาขายบ่ ราคา25 บาทครับโคมนี่
มันคือยากไหม
ไม่ได้ว่ะ มันคือน้ำมันเนาะ
แค่ตูนนี่บ่มีห้อยต่อครับห้อยต่อก็มีเนาะ
นี่ที่สี่เหลี่ยม
นี่
อ๋อ คันเป็นโคมสมัยตะกี้ก็เป็น ตูดกระปีบเนาะดาก
ดากระปีบดากเบิกเครื่องนี่
ไอ้ดากกระปีบ ดากเฟืองเห็นยาก
โอ้
เนี่ย
โอ้มันยากไหมโอ้
กำลังจุดครับกำลังจุดอยู่ คล้ายๆ ตัวนี้คือโคมซื้อเด้ครับโคมซื้อมาจากร้านค้า ผมเลยมา survey ให้เบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่
เอาละทีละเป๊ะ
สมคำล่ำลือบ่
เจาะมึงเอาทั้งๆกันนะ
อ๋อนี่โคมเบิ่งเด้อครับนี่
เอาเดี๋ยวมันไปเองไปเอง
เอาละเป๊ะละ
มันสิขึ้นของเขาอีหลีบ่นะ
ตั้งชื่อเสียงมาขึ้นมา
ตอนนี้ไฟติดแล้วไฟติดแล้วทีมงานไฟติดแล้ว
นี่สมัยตะกี้ก็อูจน กาเปล่าอูจนเมื่อยแล้วนะ
ไฟติดแล้วไฟติดแล้วเบิ่งถ้าเบิ่งความดันมันถ้าเบิ่งเด้อ
จังมันตึง
มันสิขึ้นบ่ถ้าเบิ่งมันสิขึ้นบ่
ขึ้นแล้วเนาะโอ้โห
มันตึง กำลังตึงกำลังตึง
แต่ว่าผ้าสังเกตผ้ามันสิกระด้างเนาะมันแบบมันบ่อ่อนไหม
ว่า
สมัยตะกี้
มันบ่แม่นผ้า มันบ่อ่อน
ปั่น นกกระเรียงปล่อยของว่านนี่มันตกอยู่บัน
โอ้รู้สึกว่าตอนนี้มีแรงดันครับมีแรงดันแล้วมีแรงดันแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันเต็มเคยยกขึ้น
ตั้งไว้ยังไงมันก็ขึ้นนี่ไง
เบิ่งมันสิขึ้นบ่เถอะเบิ่ง
บ่เหลือ
ไปมัน นี่ดิกำลังด่ากำลังตึงวะ
จะขึ้นนั่น ดื่มดื่มดื่มบ่ตึงบันได
ไฟมันลุกจะขางแล้ววะพี่มันไม่มันลุกครั้งเดียว
อยู่ครั้งเดียว
ขึ้นจะได้ขึ้นเบิ่งครับเวลาตอนนี้ก็ประมาณ
มันลุกครั้งเดียวมันลุกง่ายอยู่
2 นาทีกว่าๆแล้ว มันสิขึ้นแบบนั้นของมัน
กำลังไฟกำลังแห้ง
เอื้อน ดากกระปีบเนาะมันสิลอยบ่เถอะเบิ่งเด้อ มีควันออกมาเรื่อยๆครับออกมาข้างๆมันนี่
ลองแล้ว
ได้แล้วได้เรื่องแล้ว
สักครู่
ตึงแล้วตึงแล้ว
ราคา25บาทครับราคา25บาทเด้อทีมงานราคา25บาท
เอาเลย
ต้องให้ทีมงานครับปล่อยขึ้นมันสิขึ้นเองมันบ่ คันขึ้นเองบ่ขึ้นเนาะ ต้องมีคนยกบ่เบิ่ง
สิขึ้นแล้วเฮ้ยจอมันเหี่ยวอยู่
มันบ่มันตึงมันตึง
ไฟมันตึงอยู่นะ เดี๋ยวมันจะมาอีก
มันบ่ขึ้น มันให้มันตึงก่อน
บ่ขึ้นบ่
เบิ้ง
นะปุ้งไว้ในขี้ดินให้มันตึงก่อน
ขึ้นทีมงานบ่ขึ้นบ่ขึ้นครับต้องให้มันตึงจังมันสิขึ้น
ทำไมทำไม
นี่มึงเชื่อมัน
นี่ไอ้แฟนใหม่อยู่ข้างเดียว
ในครั้งเดียว
ไม่ข้างเดียวแข้งแหน่
จัดพระแสก
มันสิโดนมือเลย
โอ้ยรถมืออะไร
ถึงมือ
เป็นน้ำมัน
เจ้าของ คล้ายๆขี้ผึ้งนี่ว่าเนาะ นี่แหละครับโคมไฟ ราคา25บาทที่หลังคาเอามาขาย
ตึงมือแล้วตึงมือ
แต่เขารับประกันนะว่าขึ้นเข้ามา มันสิขึ้นนำเขาบ่ถ้าเบิ่งเด้อ
ขึ้นแล้วเนาะ เจ้า
มันใหม่ข้างเดียวมันไปเนี่ยไป
ฉันน่ะเขายังให้จุดคือยังมันขึ้น ปล่อย เดี๋ยว ร่นนะมัน
รุ่นครับรุ่นมันสิขึ้นบ่ถ้าเบิ่งเด้อมันสิขึ้นบ่
ตึงมือ
ดึงมือบ่
กำลังดึง
ดึงบ่
กำลังดึง จะไปเลย
อัดควันก่อนอัดควันก่อน
ไปยังไปยัง เบิ่งครับมันสิขึ้นบ่
อัดควันให้เต็มๆเลย เออน่ะควันมันทางลงอ่ะ
อ๋ออันนี้ไม่แล้วเว้ย
จั่ว
เดี๋ยว
ไปไป บ่ไปบ่ไปบอลไปอยู่
ไปไปไป
ไปไปไปครับทีมงานไปแล้วไปแล้วทีมงาน
ไปแล้ววางแล้วมัน
ไปแล้ว
ไปครับทีมงานไปแล้ว
เอา
เขาว่าประมาณ6กิโลบ่ผ่านผ่านครับว่า6กิโลผ่านไปแล้วทีมงานไปแล้ว
ไปแล้วอะไร ตามลม
ไปแล้วไปแล้วทีมงานไปแล้ว
ลอยลอย
ผมมีพลาดครับ6กิโลผ่านครับว่า6กิโลผ่านเนาะ6กิโลผ่าน ไปแล้ว
เดี๋ยวเยื่อนล่มละเยื่อนล่ม
ไปแล้วไปแล้วได้
เอ้ยเยื่อนล่มเยื่อน้ล่ม
ไปแล้วครับโอ กินนมอย่างเดียวเลยกินนมแล้วเมฟอย่างเดียวไป้แล้ว
เอ ยโคตรทางแล้วมันไปตามล่มแล้วมันนี่เอ้ย
6 กิโลผ่านครับทีมงานนี่6 กิโลผ่าน
ต้องไปซื้อมาปล่อยเลยเนี่ย
ไปแล้วทีมงานหายรีบเลยพุ่น
ไปหายเล็บเดี๋ยวก็เมียคนนี้
6 กิโลผ่านครับนี่ละโคมร่มเอ้ยโคมไฟร้านค้าครับ
ไปจ้อยที่ลบไปแล้ว
25 บาท
ไปถือล่ม
พูนไปแล้วอวยแล้ว
ไป ทางนะ
อวยแล้วไปแล้วไปแล้วอวยแล้วเบิ่งให้เบิ่งชัดๆครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จุดดำๆล่ะคือโคมครับไปเมื่อกี้นี่ ไปแล้วไซโยแล้ว
มันยืนรับแดดนะมันไปเลยแต่บัดนี้
ผลละไปทางสังขะครับงานนี้
เอ้ย
โอเคครับเซเว่บางสามีละทีมงาน